เดี๋ยวนี้ผมก็จะมาพาแฟนเพจตามผมมานะมาดูว่าชีวิตที่ Blair เนี่ยผมใช้ชีวิตยังไงบ้างนะวันต่อวันเนี่ยทำอะไรบ้างมีคลาสอะไรมาดูกันโอเคอย่างแรกเลยนะปกติแล้วผมก็ตื่นประมาณแปดโมงถึงแปดโมงสิบนะครับเพราะว่าแปดโมงครึ่งเนี่ยคือคลาสแรกตื่นมาแล้วผมก็จะหน้าตาแบบไม่ค่อยไม่ค่อยสดใสหน่อยแล้วผมไม่ใช่คนที่ชอบตื่นเช้าเลย ตื่นมาก็แปรงฟัน นะครับแล้วก็ล้างหน้าแล้ววันนี้พิเศษหน่อยเพราะว่าเมื่อคืนเนี่ยผมได้ได้ได้ไปซื้อ Chipotle มาผมก็เลยเวฟ leftover กินนะอร่อยมากเลยเป็นข้าวรวมกับ sour cream แล้วก็มีเนื้อเม็กซิกันนะครับ อร่อยมากนะกินเสร็จนะผมก็แต่งตัวนะครับคือวันนี้ก็หนาวนิดนึงนะประมาณ สามถึงห้า องศาเซลเซียสแล้วเราก็ไปคลาสแรกกันซึ่งคลาสแรกของผมนะอยู่ที่ตึกชื่อว่าโบโกนะโบโกคือตึกโบโกเนี่ยเป็นตึก วิทยาศาสตร์ของ Blair นะครับเป็นตึกน่าจะหนึ่งในตึกที่ใหม่ที่สุดของ Blair เลยนะแต่ผมขอโทษด้วยนะคือที่ Blair เนี่ยเขาไม่ไม่ให้ไม่ให้นักเรียนไปถ่ายในห้องห้องเรียน นะแต่ว่าไปโบโก้เนี่ยก็ไปเรียนคลาสแรกของผมคือ environmental science นะครับซึ่งเป็นวิทยาศาสตร์ สิ่งแวดล้อมนะอะไรประมาณนั้นนะครับคือผมชอบคลาสนี้มากเลยคลาสแรกก็เสร็จตอนเก้าโมงครึ่งนะครับแล้วตอนเก้าโมงครึ่งเนี่ยผมโชคดีวันนี้ไม่ได้หนักมากนะคือมี free block ผมก็ไม่มีคลาสนะครับผมก็ปกติผมก็ไปที่ห้องสมุดมีงานมีงานต้องทำเยอะเหมือนกันนะปีสุดท้ายแล้วแต่ยังมีงานอยู่ครูเขาสั่งงานมานะครับเป็นคลาสคลาสอังกฤษของผมสั่งงานมาให้อ่านหนังสือที่ครูส่งให้นะเป็น พี ดี เอฟ แล้วก็ครูก็บอกว่าให้เขียนโน้ตนะซึ่งวิธีผมเขียนโน้ตเนี่ยก็ง่ายมากเลยคือผมมี iPad นะอันนี้ <laughs> ยืมมาจากคุณพ่อนะครับจากจากไทยเลยนะแล้วก็วิธีเขียนโน้ตง่ายมากนะผมใช้ Adobe Acrobat นะ ซึ่งเปิดแอปมาใช่ไหมเราก็แค่ import พี ดี เอฟ มาจาก Google Classroom เลย นะ นะครับแล้วตัว Acrobat เนี่ย สิ่งที่เจ๋งคือเรากดตัวนี้ scan text นะ แล้วมันก็จะ scan text ทั้ง พี ดี เอฟ เลย นะครับหลังจากเราสแกนแล้วเนี่ยเราสามารถคอมเมนต์ได้เลยนะ ผมจะไฮไลท์นะครับก็แค่กดตัวไฮไลท์กด recognize text ใช่ไหม มันก็จะโหลดแป๊บหนึ่งนะครับเพราะนี้มันจะ detect ตัว text เป็นไงบ้าง แล้วอันนี้เสร็จแล้วนะครับเราก็สามารถไฮไลท์ได้เลยนะแบบเราอยากเออไฮไลท์อันนี้อันนี้ดูเป็นเป็น sentence ที่สำคัญนะไฮไลท์ได้เลยที่สำคัญเราสามารถ add comment ได้ด้วยนะ คอมเมนต์ตรงนี้ แล้วก็เราก็สามารถเขียนได้เลย เราเขียนว่า great quote นะครับ ที่ ซึ่งแปลว่าเป็นเป็น quote ที่ดีมากนะครับ เนี่ย แล้วก็กดกด send นะครับ คอมเมนต์เนี่ยมันจะขึ้นมานะนะครับแล้วพอเราเราส่งเป็น พี ดี เอฟ เนี่ยไปให้ครูนะ submit คุณครูเขาจะเห็นคอมเมนต์ทุกอย่างเลยนะแทนที่เราจะต้องมาพยายามเขียนข้างๆ footnote นะครับแบบถ้าเกิดไม่มีที่ก็ต้องเอากระดาษอีกอันมาเขียนนะเราก็แค่เขียนบน พี ดี เอฟ เลยนะครับไม่เกะกะ นี่ผมก็อ่านอ่านต่อไปนะครับประมาณครึ่งชั่วโมง ก็ทยอยอ่านตัว พี ดี เอฟ ให้หมด แล้วก็อันนี้เสร็จนะครับ ก็ได้เวลากินข้าวกลางวันนะอันนี้ผมก็เดินไป dining hall นะครับ แล้วก็ไปกินข้าวก็ไปนั่งกับเพื่อนๆนะครับ ข้าวนี่ก็วันนี้ก็อร่อยมากมีเป็นเป็นพาสต้า มีเวลากินประมาณเกือบชั่วโมงเลยนะครับคลาสต่อไปนะครับอยู่ที่ตึก Clinton นะครับ Clinton ซึ่งตึกนี้เป็นหนึ่งในตึกที่เก่าแก่ที่สุดใน Blair เลยนะก็จะเห็นได้ว่าจากข้างนอกเนี่ยเป็นไม้เต็มเลยนะครับ แล้วก็เป็นเป็นหินแบบเก่าแก่มากเลยนะครับซึ่งคลาสเนี้ยก็เป็นคลาสอีกอันหนึ่งที่ผมชอบมากเลยนะคือ CompGov เนี่ยเขาอะเป็นเป็นคลาสที่แบบแบบที่ชื่อมันบอกนะ comparative government นะเอารัฐบาลหลากหลายประเทศนะมาเปรียบเทียบกันนะครับดูว่ารัฐบาลเนี้ยแตกต่างจากรัฐบาลนี้ยังไงนะครับคือคลาสนี้เสร็จนะครับคลาสต่อไปคือ เอ พี Lang นะครับ เอ พี Language นะครับซึ่งคลาสนี้เป็นคลาสอังกฤษแล้วเป็นคลาสที่ตอน Free Block เนี่ยผมทำผมอ่านอ่านหนังสือที่ครู assign ให้แฟนเพจก็อาจจะเห็นได้ว่าปกติเนี่ยคลาสที่ Blair เนี่ยถ้าเกิดเป็นคลาสที่ที่ไม่ใช่วิทยาศาสตร์ หรือว่าไม่ใช่คณิตศาสตร์นะครับ จะเป็นโต๊ะที่ทุกคนหันหน้าเข้ากันนะเพราะว่าคือที่ Blair เนี่ยคือเขาอยากให้นักเรียนเนี่ยมี discussion กันนะครับเขาเรียกว่า Harkness Table นะ Harkness Table นะครับคลาสนี้นะครับเอ่อ เอ พี Lang ก็เป็นคลาสสุดท้ายแล้วนะที่ผม take วันนี้ คลาสก็จบประมาณสามโมงสิบห้านาทีนะครับแล้วผมก็มีเวลาประมาณครึ่งชั่วโมงนะเพื่อไปเตรียมตัวเก็บของอะไรอย่างนี้นะครับเตรียมตัวเพื่อไปเข้ายิมต่อนะครับประมาณชั่วโมงหนึ่งนะไม่ได้นานมากนะครับเข้าไปก็ไปยก weight ผมก็ต้องเล่นกล้ามข้างบนด้วยนะครับเนี่ยแล้วผมก็เข้าไป deadlift นะ deadlift หนักมากเลย สี่ร้อย ปอนด์นะ สี่ร้อย ปอนด์นะครับ เดี๋ยวตอนนี้เพิ่งอาบน้ำเสร็จตอนนี้ครับกลับไปทำงานต่อที่ library นะครับ เดี๋ยววันนี้ผมมีงานต้องทำนะอย่างแรกเลยคือเมื่อวานเนี่ยครู photo class ของผมเนี่ยพาผมไปไปถ่ายรูป นอกสถานที่นะแล้ว พรุ่งนี้ผมต้องส่งรูปให้ครูแล้วนะครับอันนั้นอันแรกอันที่สองคือผมต้องทำโปรเจกต์ของ environmental science นะซึ่งเป็นวิทยาศาสตร์ สิ่งแวดล้อมสภาพแวดล้อมอะไรประมาณนี้นะครับ ทำเป็นโปสเตอร์อะไรสักอย่างเนี่ยใช่ไหมซึ่งต้องส่งพรุ่งนี้เหมือนกัน งานวันนี้หนักหน่อยนะครับเดี๋ยวเรามาดูกันว่าผมทำเสร็จหรือเปล่าแต่ตอนนี้ผมมีเวลาประมาณสองชั่วโมงน่าจะน่าจะพออยู่ไหมโอเค มาดูกัน พรุ่งนี้ผมต้องส่ง งาน photo ครู ปกติผมก็ใช้ Lightroom ใน Edit พอเราเอาภาพ raw เข้ามาผมถ่ายเป็นภาพ raw เอามาปรับแสงปรับสีอะไรเนี่ยดีที่สุดแล้วเพราะว่า quality ภาพมันไม่ตกเมื่อวานผมไปถ่ายกับครูที่ป่าใกล้ๆใกล้ๆโรงเรียนเลยผมไปถ่ายรูปนี้มานะเดี๋ยวนี้ผมจะมาโชว์วิธีว่าเฮ้ยผมอะ edit รูปนี้ยังไงคือ Lightroom อะใช้ง่ายมากนะเริ่มจาก crop ก่อนเลยไม่เอาบ้านนะผมอยากได้อยากเห็นรูปอย่างเดียว แล้วก็ crop จะ crop ไปเล็กๆอย่างนี้ ปึ๊บ อืมโอเค แต่ว่าคือปัญหาคือเนี่ยเห็นไหมข้างนอกตรงเนี้ย ตรงเนี้ย มันขาวหมดเลยแต่ตรงนี้มันมืดซึ่ง Lightroom เนี่ยเจ๋งมากเลยนะมี tool ตัวนี้ชื่อว่า brush นะครับเราสามารถปรับไซส์ได้ เป็นเหมือนคล้ายๆพู่กันนะครับซึ่งพู่กันเนี่ยดูนะเอาว่าตรงนี้หนึ่งนะ ว่าตรงนี้ให้เห็นตรงแบบ engine ของรถอะตรงเครื่องยนต์ของรถ แล้วเราปรับ exposure ขึ้น ใช่ไหม มันก็จะสว่างที่เดียว นี่อันนี้คือข้างนอกก็จะไม่สว่าง แต่ มันสามารถทำได้กับ ที่แหละ แล้วก็นี่อันนี้เจ๋งอันนี้ผมชอบเขาเรียกว่า healing brush ถ้าเกิดเราไม่อยากได้อะไรที่มันอยู่ใน อยู่ในรูปเราก็แค่ใช้ healing brush สมมติว่าผมเฮ้ยไอเนี่ยสีเหลืองเนี่ยโดดเด่นเกินเลย ก็เอา healing brush มา มีสีเหลืองตรงนี้ลบ นี่เห็นไหมหายไปเลย ไร้ร่องรอยเป็นไงสุดยอดนี่ง่ายมากเลยคราวนี้รูปภาพเราก็ ดีขึ้นละใช้เวลาแค่ไม่ถึงไม่ถึงสามนาที โอเคเรา edit รูปเสร็จแล้วนะ ต่อไปเราต้องทำโปสเตอร์
Been in Bulgaria.
นี้น่าจะไม่ใช้เวลานานมาก ซึ่งอันเนี้ยทำโปสเตอร์ได้ง่ายมากเดี๋ยวผมโชว์ให้ดูวิธีใช้นะง่ายมากเลย โอเคครับนี่โปรเจกต์ต่อไปก็คือ environmental science นะ กลุ่มผมเนี่ยต้องทำโปสเตอร์นะครับเกี่ยวกับหนึ่งในวิธีการที่เราสามารถผลิตไฟฟ้าแบบสะอาดได้ แล้วกลุ่มผมก็เลือกเป็น solar panel นะคือเราแค่ต้องทำโปสเตอร์ ซึ่งโปรแกรมที่ผมใช้ก็คือ Photoshop นะครับ Adobe Photoshop น่าจะเป็นโปรแกรมที่ง่ายที่สุดแล้วสำหรับ edit อะไรประมาณนี้นะแบบ edit ตัดต่อรูปนะทำโปสเตอร์ขึ้นมา หลังอย่างแรก step แรกที่ผมทำนะครับคือ import รูป solar panel เข้ามา สังเกตว่ารูป solar panel เนี่ยข้างหลังเนี่ยท้องฟ้าไม่ค่อยสดใสเลยนะครับไม่มีเมฆเลย ต้องให้มีเมฆนิดนึงมันดูมันดูโล่งไปหน่อย โชคดี Adobe Photoshop เนี่ยมีฟีเจอร์เจ๋งๆ เราแค่กด edit แล้วเราก็เลือกโหมด sky replacement นะ sky replacement แล้วต่อไปเลือกท้องฟ้าได้เลยนะครับอยากได้เมฆแบบไหนนะอยากให้เมฆมันเป็นเส้นยาวๆอะไรอย่างเงี้ยเลือกได้เลยนะคราวนี้รูปเราก็มีเมฆแบบสวยเลย คราวนี้เราก็ใส่ text เข้าไปหน่อยนะครับใส่ description นะเปลี่ยนฟอนต์นิดนึงนะคราวนี้เราก็ได้โปสเตอร์แล้วเสร็จนะครับง่ายมากสุดยอด โอเค เดี๋ยวตอนนี้ทำงานเสร็จจาก library แล้วประมาณสี่ทุ่มแต่ดูดิ ออกมาหนาวมากแล้วตอนนี้ไม่รู้กี่องศาแต่หนาวมาก ตอนนี้ผมก็จะไปที่แคนนะแคนคือเขาจะขายอาหารถึงประมาณสิบโมงครึ่งนะครับแล้วผมก็ต้องเช็คอินที่ dorm ประมาณสี่ทุ่มสี่สิบห้าก็ไปซื้ออาหารขนมกินที่แคนนิดนึงนะครับนี่ Hardwick Hall นะแคนอยู่ที่ Hardwick Hall นี่คือตึกใหญ่ที่สุดที่ Blair ไปกินอะไรดี วิดีโอนี้โพสต์ในเพจนะครับ แสดงว่าแม่เห็นต้องกินอะไรที่ healthy อ่ะ protein shake แล้วกัน ปกติกินโค้กเอ้ยไม่ใช่ น้ำเปล่า น้ำเปล่า น้ำเปล่าครับปกติกินน้ำเปล่า เดี๋ยวมาแค่นะครับ เพื่อที่จะมา
Like alpha doesn't about me eating raw.
โอเค ผมทำงานเสร็จแล้วนะ ตอนนี้นะครับก็ประมาณห้าทุ่ม ผมก็กลับเข้า dorm แล้วนะครับนี่นั่นนะครับก็คือ vlog ของผมนะครับที่ Blair Academy นะชีวิตของกัจจังนะครับหนึ่งวันที่ Blair Academy เป็นไงบ้างนะคืออย่างที่แฟนเพจเห็นนะครับ ทุกคลาสเนี่ยผมต้องใช้แท็บเล็ตหรือไม่ก็คอมนะต้องใช้ทุกคลาสเลยนะครับผมก็ใช้ Adobe Cloud ตลอดเลยนะที่โรงเรียนผมเนี่ยคือคนใช้กันเยอะมากเลย นักเรียนเกือบทุกคนเลยนะ ใช้ Adobe กันหมดเลย นะคือน่าจะเป็นโปรแกรมที่คนใช้กันมากที่สุดในโรงเรียนผมแล้วนะครับ คือวันนี้นะครับผมก็เลยมีเรื่องอยากจะมาบอกทุกคนนะครับ คือตอนนี้ Adobe เนี่ยเขามี Adobe Student Campaign ซึ่งแคมเปญนี้นะครับ Adobe เนี่ยเขามีการลดถึง หกสิบเปอร์เซ็นต์เลยในปีแรกที่สมัครนะครับมากกว่าครึ่งราคาเลยนะก็สามารถเข้าไปดูได้เลยนะผมก็จะใส่ลิงก์ไว้ให้เลย แล้วลิงก์นี้นะครับก็เป็นลิงก์เว็บภาษาไทยด้วย ก็อ่านได้ง่ายเลยนะครับ คือใครที่เป็นนักเรียนนักศึกษานะครับ ก็อย่าพลาดเลยนะเพราะว่าตัว Adobe Cloud เนี่ยเป็นโปรแกรมที่ useful มากนะคือผมใช้ตลอดเลยนะครับ ผมใช้ Adobe เนี่ยส่วนใหญ่เราใช้ Lightroom นะครับ คือเป็นโปรแกรมที่ทำให้ผมเนี่ยชนะรางวัล Gold Key ใครสนใจก็เข้าไปดูกันนะแล้วเดี๋ยวตอนนี้ผมก็ต้องไปอาบน้ำล้างหน้านอนแล้ว อย่าลืมติดตามกันต่อนะครับ เดี๋ยววันนี้ผมขอตัวก่อนนะเหนื่อยแล้วต้องไปนอนนะเดี๋ยวโดนแม่ด่าอีกนอนดึกนะครับ เดี๋ยวเจอกันวิดีโอหน้านะครับ บ๊ายบาย สวัสดีครับ